พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก 29 กันยายน ฉลองอัครทูตสวรรค์มีคาเอล กาเบรียล และราฟาเอล หน้าที่สำคัญของอัครทูตสวรรค์คือ ทำให้ความพยายามที่ชั่วร้ายของปีศาจไม่สำเร็จผล ความพ่ายแพ้สงครามในสวรรค์ จึงทำให้ปีศาจและบริวารถูกขจัดจากสวรรค์ เมื่อมาอยู่ในแผ่นดินมันจึงล่อลวงผู้คน แต่ในพระศาสนาจักรของพระเยซูเจ้าที่เป็นภาพพระอาณาจักรสวรรค์บนแผ่นดิน มีพระเยซูเจ้าทรงประทับอยู่ และอาศัยพระอานุภาพของพระองค์ จึงนำสู่ความรอดพ้น และหากพระศาสนาจักรดำรงอยู่ในหนทางของพระองค์ พระศาสนาจักรย่อมมีความแข็งแกร่งด้วย อาศัยอำนาจของพระองค์ และสามารถเอาชนะการประจนได้คริสตชนเรียนรู้เสมอว่า เมื่อพระศาสนาจักรเผยแผ่ไปที่ใด การบูชารูปเคารพและความเชื่อในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้จะถูกขับไล่ออกไป คริสตชนจึงรับรู้ได้ว่า ศัตรูหรือปีศาจทั้งหลายเกลียดชังการประทับอยู่ของพระเจ้า มันพยายามกล่าวร้ายต่อผู้มีความเชื่อ หรือนำให้ผู้คนตกในบาป แต่ผู้ที่ซื่อสัตย์มอบชีวิตและความเชื่อไว้กับพระเยซูเจ้า ก็จะได้รับการปกป้อง เขามีความหวังในพระองค์และพระวาจา มีการประกาศและเป็นพยานถึงข่าวดีแห่งพระวรสารอันทรงพลังที่มาจากพระเจ้า มีความกล้าหาญและภาคเพียรในความทุกข์ยากลำบาก สามารถสละชีวิตลงในอุดมการณ์ของพระเยซูเจ้าได้ เขาเหล่านี้เป็นพลังของพระศาสนาจักรที่เอาชนะอำนาจในโลก และทำให้พระศาสนาจักรเกิดผลมากมาย และนำสู่ความรุ่งโรจน์ อันเป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืน คริสตชนจึงต้องพึ่งพระเยซูเจ้า และอยู่ในพระองค์เสมอ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราตระหนักเสมอว่า ผู้มีจิตใจที่ไม่ซื่อตรงจะล้มลง แต่ผู้ชอบธรรมจะมีชีวิต
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเธอ